สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็จะมีเฮ็ดผัดคะน้าสู่แม่บ้านเพิ่นกินคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ แนวกินนี่ก็บ่แม่นมื้อพิเศษดอกครับ เฮาเฮ็ดคู่มื้อ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเต็มฝีมือของเฮาเนาะ ก็ไปได้ผักคะน้ามางามๆเนาะ ตลาดผักพุ้นล่ะ เลยว่าสิผัดคะน้าใส่หมูให้แม่บ้านเพิ่นกินดอก บัดจั่งว่ามันมีผักไว้ในตู้เย็นเนาะ มันมีผักซูกัสพอดี ก็เลยว่าเอาผัดผักรวมซะว่าซั่น เอามาอยู่บ้านเพิ่นผักหยังมีขายบ้านเฮา เฮาก็กินนำได้เบิดคือเก่าน่ะ บ่เป็นหยัง แต่เก่าเฮาก็เฮ็ดงานอยู่สวนเนาะ อันใดเฮาเคยกินแหน่ เฮาก็เก็บมากินคือเก่าหั่นล่ะ พื้นผัก ผักเขาเจ้าก็บ่ค่อยหลายเท่าบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่ผักหลายคักอยู่ บ้านเพิ่นนี่ยามเก็บผักคะน้ามาขายนี่ เขาเจ้าก็สิเก็บแต่ใบมันมาเนาะ บ้านเฮานี่ตัดต้นเลยเนาะ เป็นหยังเนาะครับ บ้านเขาเจ้ามันหนาวมันปลูกยากเนาะ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาปลูกยามใดก็ได้เด้ ว่าแต่ผักคะน้าเด้ ผักสลัดคือกันครับ ผักสลัดนี่เด็ดห่าลางเทื่อนี่จนสิท่วมหัวเนาะ จนว่าใบมันเหลือน้อยๆเนาะ เขาเจ้าก็สิโละถิ่มสลัดก็ได้ เก็บได้เป็นเดือน 2 เดือนพุ้นล่ะครับ ต้นหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผมก็บอกกับแม่บ้านอยู่เด้ ต้นเมียนี่ก็เก็บกินคือจั่งเขาเจ้านี่เป็นหยัง เด็ดแต่ใบกินเป็นหยัง บ้านเฮาตัดทั้งต้นมาก็บ่เห็นกินต้นมันดอก ก็กินแต่ใบมันคือจั่งเก่า บ้านเขาเจ้าก็กินผักกินหญ้าดีเนาะ ก็สิตำบักพริกอิหยังซอยหมูอิหยังเรียบร้อยไปแล้วเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิมาผัดบักพริกหอมๆซะก่อนเนาะ ก็สิเอาหมูลง หมูลงแล้ว เฮาก็คุเล่คุเล่จักหน่อย ก็เห็นว่าหมูมันสุกจักหน่อย เฮาก็สิเอาผักลงเนาะ นี่ก็ผัดเป็นผักรวมเนาะ ก็ต้องเผ็ดๆจักหน่อยเด้ สำหรับผมมันค่อยสิแซ่บเนาะ มื้อนี้ก็มีผักสองอย่าง ก็มีซูกัสกับคะน้าเนาะ กินผักซูกัสนี่ผมก็ว่ามันคล้ายๆผักบุ้งเนาะ สำหรับตัวผมเองเด้ เอามายามใดก็มาผัดใส่แต่หมูแหล้ว โอ้ คักโพด แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็กินผัดกินทอดไปจั่งซั้นล่ะครับ กินคะกินหยังกันไปล่ะ เมนูแต่ละอย่างก็จักสิเฮ็ดอิหยังสู่แม่บ้านเพิ่นกินเนาะ ผู้ใดมีเมนูดีๆก็คอมเมนต์แหน่เด้อครับ ผมก็สิเฮ็ดนำอยู่ ใดก็ไถโทรศัพท์จนปวดตาเบิด ช่วยได้เมนูแต่ละเมนูเนาะ บางเทื่อเฮาเฮ็ดแนวกินเทิงผัดเทิงทอดแล้วก็ย้านแม่บ้านเพิ่นเบื่อเนาะ พ้อเจ้าของไปเห็นหน่อไม้อยู่มาร์ท หน่อไม้กระป๋องก็ โอ้ย พอดีสิมาแกงหน่อไม้สู่แม่บ้านเพิ่นกินเด้อว่าซั่น แกงหน่อไม้ใส่เห็ดข้นๆนี่ โอ้ คือสิแซ่บคักอยู่ดอก บัดทีนี้ผัดผักรวมเฮาก็แล้วแล้วเนาะครับ เอาบัดนี้ขอตัวไปเอิ้นแม่บ้านมากินข้าวกันเด้อครับ มาครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆคือจั่งเก่าล่ะครับมื้อนี้ มาครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆคือจั่งเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ผัด
ผักรวม เป็นอืด
ผัดผักรวมสู่แม่บ้านเพิ่นกินคือเก่าล่ะครับ
มาจ้า
แซ่บๆคือจั่งเก่าล่ะครับมื้อนี้
ทำงานหลายนอนดึก
ไข่ดาวครับ คนละหน่วยกับแม่บ้านเพิ่น
เทิงงานเสริมงานรองนอนกะดึก
เอาคู่งาน เอาคู่งาน ได้เบิด ซั่วสิได้นอน ตี 1 ตี 2
เป็นหยังเฮ็ดไป เฮาก็ฝึกไปเฮาอะ
แซ่บบ่ สิว่าคะน้าก็ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีซูกัสมานำ ก็เลยเป็นผักรวม